ที่ผมต้องทำวิดีโอเนี่ยเพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะญาติผมก็ถามมาบอกว่าเอ้ยบิงทำไมมึงไม่ทำวิดีโอที่แบบว่าแนะนำคนที่กำลังจะซื้อรถเทสลาหน่อยว่าถ้าเกิดเขากำลังจะเข้ามาซื้อเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาจะต้องดูอะไรบ้างนะสวัสดีครับ พบกับผม Bring Blink Drive ครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Tesla Model สาม Long Range ปี สองพันยี่สิบสาม Right Hand Drive ก็คือพวงมาลัยขวานะ นี่ก็เป็น Tesla คันแรกเลย ในชีวิตผมเลยก็ได้ที่ขับพวงมาลัยขวา แล้วผมได้ขับมันตัวเป็นๆวันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Thailand Official นะครับผมเป็นตัวที่มี Navigate มาให้ เป็นตัวที่มีการใช้งานแบบ Tesla Thailand เลยก็คือเป็นได้ Official มาเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเดินดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็น Long Range ก็เป็น Dual Motor นะครับอ่ะมาดูจากข้างหน้ากันก่อนละกัน ข้างหน้าเนี่ยไม่มีอะไรที่จะแตกต่างจาก Tesla Model สาม ฝั่งอเมริกาเลย ยกเว้นจะมี Ultrasonic มาให้ตรงนี้นะครับ ตัว Ultrasonic ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Ultrasonic ตรงนี้นะครับ ก็คือยังเป็นฮาร์ดแวร์ สามจุดศูนย์ อยู่ จริงๆของอเมริกาเนี่ยฮาร์ดแวร์ สามจุดศูนย์เขาตัด Ultrasonic ออกละ ก็จะมีตรงนี้อีกอันนึง แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงที่ยังเป็นตัวที่ผลิตรุ่นเก่าอยู่ แต่ว่าตัวผลิตฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดอันตราโซนิกแล้วก็เพิ่มกล้องออกมานะครับ ถ้าข้างหน้าแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากของฝั่งอเมริกาเลย ยกเว้นเรื่องการประกอบดูง่ายๆของฝั่งอเมริกาตรงเนี้ยกับตรงนี้จะไม่เท่ากันเสมอ แต่ของเทสลาฝั่งไทยเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมาจากน่าจะมาจากกิกะเซี่ยงไฮ้มันจะประกอบได้ดีกว่ามาก งานประกอบผมชมเลยว่าได้ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่ะแล้วมาดูตัวล้อกันดีกว่านะครับ ตัวล้อของ Long Range เนี่ยมันจะเลือกได้ สองอย่างด้วยกัน จะเป็นล้อแบบนี้นะฮะแบบนี้จริงๆมันเลือกได้น่าจะ สาม อย่างเลยล่ะ มันจะมีล้อแบบ standard ด้วยนะ ก็คือ standard ไปเลยแล้วก็ล้อแบบนี้ แล้วก็ล้อแบบ performance เป็น turbine นะครับ ตัวยางนี่จะให้เป็น Hankook มานะครับ ยาง สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบเก้า ขอบ สิบเก้า ถือว่าโอเคมากกับถนนประเทศไทย ผมว่ามันก็ไม่แย่มากนะ เพราะว่าผมไปขับดูมันก็ไม่ได้บางมากอะ่ะ ใช้งานแล้วมันก็มีกระตุกตากนี่แหละ แต่เป็นเกณฑ์ที่แม่ผมรับได้นะครับผมอ่ามาถึงตัวกล้องตัวนี้นะครับ ทั้งรถเนี่ยจะมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะครับ หน้าหน้า สาม ตัว ตัวข้าง สอง ตัว ตัวเสา B-pillar สอง ตัว แล้วก็ตัวข้างหลัง หนึ่ง ตัว แล้วก็ในรถอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงกล้อง Driver Monitor ตัวกล้องตัวนี้จะเป็นกล้องรุ่นฮาร์ดแวร์รุ่นเก่านะ ก็คือเป็นกล้องฮาร์ดแวร์ สามจุดศูนย์ ตัวกล้องเขาจะไม่มี Red Eye Dot ก็คือยังเป็นกล้อง หนึ่งจุดสอง ล้านพิกเซล รุ่นเก่าธรรมดานะครับ ส่วนเรื่อง Chrome Delete เนี่ยเขามีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ละ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าจะเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ว่าก่อนปี สองพันสิบเก้า จะเป็นตัวโครเมียมมาให้นะครับ ด้ามจับประตูก็เป็นสีดำทุกอย่างเหมือนกันหมด มีอีกอันนึงที่ก็รู้สึกว่าทึ่งเหมือนกันนะ เขาใช้เหมือนของอเมริกา ก็คือกระจกหน้าเนี่ยจะเป็นเซนโกเบนเหมือนของอเมริกาเลย ส่วนกระจกหลังจะใช้ของฝูเย่านะครับ ตอนนี้ค่ายอเมริกาหลายค่ายเริ่มใช้กระจกฝูเย่ากันละ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ โอ อี เอ็ม ระดับโลกไปแล้วนะครับ ของฝูเย่าเนาะ มันผลิตในอเมริกานะ มาถึงในส่วนของท้ายดีกว่า ท้ายนี่ผมขอคอมเมนต์เลยว่าทำออกมาดีมาก <laughs> คือการออกแบบรถผมว่ามันค่อนข้างจะ save space save ทุกอย่างเลย ก็คือพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวาเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย ส่วนหนึ่งที่ต่างก็คือถ้าเกิดคุณซื้อตัว Standard Range Plus นะครับ คุณจะไม่มีตัว beige ตัวนี้มาให้ก็คือตัว Dual Motor Dual Motor เนี่ยก็คือแปลว่า long range แต่ถ้าเกิดมีขีดสีแดงก็คือเป็น performance ดูวิธีง่ายๆว่าคัน Tesla Model สาม ที่คุณมองอยู่เนี่ยเป็น long range หรือ performance นะครับ แม้ว่าทั้งมีเขามี dual motor ก็ตามเนี่ยให้ดูตรงตัวหางเป็ดแล้วกันเขาเรียกว่าหางเป็ดนะผมเรียกหางเป็ด ก็จะเป็นสปอยเลอร์หางเป็ดมาให้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ performance เนี่ยมันจะมีขีดมาให้ บางคนก็ไปแต่งให้มันดูเท่นะ แต่เอาจริงๆ แบตเตอรี่ใช้ตัวเดียวกัน มอเตอร์ใช้คนละรหัสนะครับ ตัวมอเตอร์ของ performance มันจะแรงกว่า long range นะครับ แต่แบตเตอรี่ใช้ตัวเดียวกันนะครับกล้องหลังรถจะอยู่ตรงนี้ จะซ่อนอยู่ตรงนี้ใต้โลโก้นะครับ จะเยื้องๆโลโก้มานิดนึง แค่นั้นเอง วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากอะไรเลย <laughs> มันก็กดเปิดกล้องในรถแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ พอชาร์จทางฝั่งอเมริกาจะเป็น Tesla Charger เลย แต่ตัวนี้จะเป็น ซี ซี เอส Type ทู ก็จะเหมือนกับของหลาย ๆ ค่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง Super Charger กัน ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าการชาร์จมันจะเป็นยังไง คือเมื่อวานผมไปลองมามันง่ายมาก ๆ เลย ตัวนี้เสา B-pillar จะมาทำให้รถมองมุมป้านได้ มองรถที่จะเข้ามา แบบว่าเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะมองช่วยมองรถได้นะครับ ซึ่งมันเป็นมาตรฐานของการทำ Full Self Driving สมัยนี้ไปแล้ว รถทุกคันที่เตรียมตัวที่จะเป็น Autonomous Driving Level สาม ก็คือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ Level สาม เนี่ย จะต้องมีกล้องที่มองมุมป้านอย่างนี้ออกมาได้นะครับสำหรับคนที่ขึ้นเข้ามาดู Tesla ใหม่ๆนะอาจจะงงๆนะว่าเอ้โมเดลสามกับ Model Y ต่างกันยังไงมันต่างกันนิดนึงนะฮะก็คือความความสูงของตัวถังแบตเตอรี่กับมอเตอร์ของ Model Y Model สามเนี่ยใช้รุ่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งเลยที่มันต่างก็คือกระจกนะครับจะเป็นกระจก สอง ตอนนะครับไม่ได้เป็นกระจกแผ่นเดียวของ Tesla Model Y กระจกตัวนี้จะเป็น Panoramic Roof Glass ก็คือจะเป็นกระจกแผ่นเดียวไปเลย แต่ของ Model สามเนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ตอน วิธีการดูง่ายๆ ที่ผมต้องทำวิดีโอเนี่ยเพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะ ญาติผมก็ถามมาบอกว่า เอ้ยบิงทำไมมึงไม่ทำวิดีโอที่แบบว่าแนะนำคนที่กำลังจะซื้อรถเทสลาหน่อยว่าถ้าเกิดเขากำลังจะเข้ามาซื้อเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยเขาจะต้องดูอะไรบ้างนะผมก็จะบอกว่าความแตกต่างของแต่ละอย่างมันเป็นยังไง พยายามจะงัดจุดน่าสนใจที่แบบว่าเราเราเคยมองข้ามไปอะกลับมานะครับผมอีกอันนึงก็คือเรื่องข้างล่างนะครับ Tesla Model สาม ถ้าคุณจะเอาแม่แรงมางัดงัดไม่ได้นะฮะไม่งั้นมันจะโดนแบตทันทีเลย ตัวแบตของมันเนี่ยจะเรียบติดไปกับตัวใต้ท้องรถนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอาแม่แรงมางัดได้ เราจะต้องมีจุกยางตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปตรงนี้เลย มีจุกยางตัวหนึ่งเสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้ก่อน มันจะมีรูบอกเลยว่าเสียบเข้าไปได้เสร็จปั๊บแล้วก็ถึงจะงัดรถขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดเราไปตามศูนย์เนี่ยเขาจะมีห้อยเนาะเขาก็จะมีแผ่นเหล็ก แล้วก็ เราก็ขับรถเข้าไปแล้วก็จะแผ่นเหล็กยกขึ้น อันนี้ยกได้นะครับผมจะดูตัวถังข้างล่างดีๆเนี่ยจะเรียบเนียนไปเลยจะแบตไม่ห้อยเขาเรียกว่าแบตไม่ห้อย เนื่องจากการออกแบบแบบดีมากนะผม ground clearance เนี่ยประมาณเกือบเกือบคืบหนึ่งเป็น long range นะ ถ้า performance จะเตี้ยกว่า long range อีกประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับแล้วถ้าเกิดเป็น Model Y ก็จะสูงกว่า Tesla Model สาม คันนี้ผมพูดจริง ๆ ว่าขับในกรุงเทพเพียงพอไหมผมว่ามันพอเลยล่ะ มุดในซอยมันมาก ๆ แต่สิ่งที่ผมกังวลก็คือเรื่องใต้ท้องรถนะ คนที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าต้องกังวลเรื่องใต้ท้องรถหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดแบตคุณขูดขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกันต้องเปลี่ยนทั้งก้อนเลย เพราะว่ามันคือ สิ่งสำคัญหัวใจของรถนะครับ อย่าไปขับฝ่าดงหินดงอะไรอย่างเงี้ย เสาคอนกรีตที่มันวางไว้กลางถนนหรือว่ากลางซอยอย่างเงี้ย เราก็ขับลูดไปเลยอย่างเงี้ย อย่านะครับ พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงนะ ไม่งั้นตัวแบตจะมีปัญหานะครับ โอเคครับ นี่คือการรีวิวภายนอกของ Tesla Model สาม Long Range นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในรถกัน มาในส่วนของภายในรถกันนะครับ ภายในรถเนี่ยก็จะมีหน้าตา map อย่างนี้เลย ตัว Official กับ Unofficial ก็คือไม่ได้ซื้อจาก Tesla Official เนี่ยจะไม่สามารถใช้งาน map ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะค้นหาไปอาคารอื้อจือเหลียงก็ได้อ่ะโอเค เราจะเห็นได้ว่ามันจะสามารถ draw the map ได้ก็คือสามารถเลือกเส้นทางไปได้ แต่ถ้าเป็นตัว unofficial เนี่ยมันจะทำไม่ได้นะครับ การใช้งานของรถ Tesla Model สาม เนี่ยผมจะสอนในคลิปนี้ไปด้วยเลยสำหรับคนที่วางแผนจะซื้อรถ Tesla Model สาม หรือ Model Y นะ ส่วนคนที่ใช้อยู่แล้วก็อาจจะมาทบทวนความรู้กันก็ได้นะครับ การใช้งาน Tesla Model สาม Model Y เนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ก็เข้ามาในรถเสร็จปั๊บก็จะมีตัวปุ่มตรงนี้นะครับ จะมีฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหลังนะครับ ตัวกุญแจตรงนี้อันนี้คือ unlock อยู่นะ พอเรากดอย่างนี้ มันจะได้ยินเสียงตึ้งทีหนึ่งก็คือเสียงล็อกรถนะครับ อันนี้ก็คือ unlock นะครับ ตัวแบตจะมีการแสดงผลทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนะครับผมก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นกิโล ถ้าอย่างนี้คือเป็นกิโล สามร้อยสิบห้า กิโลก็คือวิ่งได้ อันนี้มันเป็น estimate ผมไม่ค่อยเชื่อไอ้ตัว range estimate ไอ้พวกนี้นะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการขับของเราในแต่ละวันอ่ะมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจะเชื่อตรงเนี้ยไม่ได้นะครับ ก็ให้เชื่อเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เราก็คำนวณเอาละกันว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราแบตเหลือเท่าไหร่วิ่งไปเท่าไหร่แล้วจากตรงนี้สมมุติว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกด navigate ให้ดูนะ สมมุติว่าผมจะลอง navigate ไปไกลๆไปสามย่านมิตรทาวน์ก็ได้พอเรากดไป navigate ตรงสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยตอนนี้แบตเราเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะแต่พอเราวิ่งไปสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยเขาคำนวณว่าถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วเหมือนกับที่เราเคยขับมา หนึ่งร้อย กิโลเมตรก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะเหลือประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็คือแบตหายไปประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งมัน make sense ตรงที่ว่าผมขับไปเนี่ยผมจะได้รู้ว่าเออแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ค่อยมองว่ามันจะเหลือกี่กิโลนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยเชื่อ range พวกนั้นอะ range พวกนั้นมันจะบวกลบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเหวี่ยงมากเลย บางทีรถติดก็เหวี่ยงเออมากขึ้น บางทีรถไม่ติดมันก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วแต่คนชอบแต่ผมชอบแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เอามาดูอีกอันนึงเลยดีกว่านะครับสำหรับคนที่จะซื้อรถจะต้องรู้นะครับก็คือการเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับเดี๋ยวผมลองกดเปิดให้ดูก่อนให้มากดตรงนี้ กดตัวเปิดเห็นป่ะฝากระโปรงหน้าจะเปิดแล้วมันดังกึกทีหนึ่งมันเหมือนกับตอนที่เราเปิดฝากระโปรงแบบเราที่ไปดึงเปิดเปิดฝากระโปรงหน้ารถน้ำมันทั่วไปเนาะแล้วก็ฝากระโปรงหลังเปิดอย่างนี้ ฝากระโปรงหลังจะเปิดแล้วนะฮะผมลองกดปิดดู อ่าแค่นั้นเองแต่ฝากระโปรงหน้าถ้าเราเปิดแล้วเราต้องเดินไปปิดเองอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องบอกให้รู้ไว้นะครับผมแล้วก็ข้างล่างนี้หน้าจอการแสดงผลเวอร์ชันสิบเอ็ด ยังไม่ได้อะไรซับซ้อนครับจะมีเมนูเพลงให้นะครับเราพอเลื่อนไปทางขวาอันนี้ก็จะเป็น Technical Data ก็คือว่าเราวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนี่คือตั้งแต่รถคันเนี้ยซื้อมานะวิ่งไปทั้งหมด สองพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด กิโลแล้ว ทริป A อันนี้คือทริปที่ผมได้รถมาเนี่ย คือตั้งแต่ผมได้รถมาผมกด reset ก่อน ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลนะครับ ผมวิ่งมาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโล แล้วก็ตั้งแต่การชาร์จ คือเมื่อวานผมไปชาร์จ Supercharger มาหลังจากที่ผมได้รถ แล้วผมชาร์จมาเนี่ยวิ่งไปได้กี่กิโลแล้ว พอเราแตะทีนึงตรงเนี้ยมันจะขึ้นหน้าจอ information graphic ตรงนี้มาให้เลย ก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่าเราจะแสดงผลอะไรบ้างในแสดงการ์ดตรงนี้ สมมตินะผมไม่ชอบแสดงทริปปัจจุบันผมเอาออก เห็นไหมฮะว่าทริปปัจจุบันมันก็จะออกไปจากตารางแล้วนะครับ แล้วเราเอากลับเข้ามา มันก็กลับเข้ามานะครับ แล้วก็ทริป A ทริป B ก็แล้วแต่ละกันว่าคนแต่ละคนวางแผนยังไง สมมติเราจะขับรถไปเชียงใหม่เงี้ย เราก็เอาทริป A ออกก็ได้ แล้วก็เป็นทริป B แล้วเราก็รีเซ็ตตัวทริปไป ก็แล้วแต่คนชอบครับ สไลด์มาอีกทางขวา อันเนี้ยแหละที่ผมชอบมากๆ ตอนแรกมันเอาออกไปนะเวอร์ชันก่อนหน้านั้นมันเอาออกไป ก็คือแรงดันลมยาง ผมมันเป็นคนขับรถแบบไม่ค่อยระมัดระวังก็ได้ บางทีไปเหยียบโดนตะปู บางทีไปเหยียบโดนตัวเหล็กที่มันกรีดเข้าไปในยาง แล้วเราไม่รู้ไงเราขับไปเรื่อยๆ ลมยางมันอ่อนเราก็เอ้ยลมยางมันอ่อน มันจะขึ้นสัญญาณลมยางตรงเนี้ย แล้วเราไม่เห็นไง เพราะว่าถ้าเราไม่ได้สไลด์มาหน้าเนี่ยมันไม่เห็น แต่ก่อนอ่ะมันอยู่ตรงหน้าตรงนี้ เนี่ยผมต้องมากดเปิดหน้านี้ประจำก็คือไปกดที่ตัวรถแล้วก็เปิดบริการ ซึ่งบางทีเราขับรถเราอยากจะดู map ด้วย เราอยากจะดูแผนที่แล้วต้องมาดูตรงนี้เหรอ รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนหน้าจอมาตรงนี้ละ ทุกคนจะสามารถดูแรงลมยางได้ระหว่างที่เราขับรถ อันเนี้ยผมชอบมากๆ เพราะว่าบางทีแล้วผมไปเหยียบโดนอะไรมาเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ รู้อีกทีนึงคือยางก็ไม่มีลมแล้วเงี้ย อีกส่วนหนึ่งเลยดีกว่าที่อยากให้ดูนะครับ คือการตั้งค่าแล้วกัน การตั้งค่าทุกคนถามกันว่า เอ้ย รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ มันจะมีแค่ตัวเปิดปิดกระจกแล้วนะ เปิดกระจก ปิดกระจก แล้วก็ถ้าเราอยากจะป้องกันไม่ให้เด็กเล่นกระจกอ่ะ ให้มากดปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ต้องกดล็อกกระจกตรงนี้ ถ้าล็อกกระจกตรงนี้ เราจะเปิดจากฝั่งคนขับได้ แต่ว่าคนนั่งจะเปิดไม่ได้ เนี่ยฮะ ลอง ลองดู มันจะป้องกันซ้ายขวานะครับว่า คือบางทีเด็กมันแค่นั่งอยู่ฝั่งซ้ายรถไง แล้วผู้ใหญ่นั่งฝั่งขวารถ เฮ้ย ถ้าเราไปล็อก ล็อกทั้งสองบานอ่ะ ผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งมันก็นั่งไม่ได้ ล็อกลงไม่ได้ไง แต่ฟังก์ชันเนี่ยก็คือเลือกได้ว่าเด็กมันนั่งฝั่งไหน ถ้าสมมติว่าเด็กนั่งฝั่งขวานะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เนี่ย เปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ เออ ดีไหม อันนี้ผมเพิ่งรู้ เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ มาอีกอันนึง จะพับกระจกพับยังไงนะครับ ก็วิธีการพับก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ผมขอ ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค โอเค อันนี้ก็คือกดพับกระจกนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่บางคนชอบไม่ชอบการพับกระจก แต่ว่าเวลาเราออกจากรถเนี่ย เวลาเราล็อกรถอะกระจกมันพับอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอันนึงก็คือลิ้นชักช่องเก็บของ ทุกคนจะสงสัยกันนะว่าไอ้ลิ้นชักนี้เปิดยังไง มันไม่มีปุ่มนะไอ้ลิ้นชักเนี่ย มัน มันไม่มีปุ่มเปิด มันต้องมาเปิดตรงนี้ครับ โอ้พระเจ้า <laughs> คือเหนื่อยมาก แล้วบางทีเราขับรถอยู่อะแล้วเราอยากจะเปิดลิ้นชักอะเรา อืม อยากจะเปิด เปิดยังไงวะ วิธีการอีกวิธีหนึ่งนะครับ ต้องฝึกสำเนียงภาษาอังกฤษดีๆ ผมแบบคำว่า glove box อะผมพูดไม่ได้ มันไม่เข้าใจ ผมก็จะใช้คำว่า drop box แทน เดี๋ยวลองดูนะ open the drop box อ่า มันจะเปิดครับ อันนี้ก็คือการใช้งานรถคร่าวๆเลยนะครับ ตัวรถยนต์ไฟฟ้า Tesla ถ้าเราเปิด Auto Steer เมื่อไหร่ ตัวที่ปัดน้ำฝนจะทำงาน auto ครับ ไม่ยอมให้เราปิดที่ปัดน้ำฝนเลย ข้อเสียของไอ้ตัวกระจกตัวเนี้ยมัน sensitive กับน้ำยาล้างรถ ตัวเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ทุกอย่างอ่ะมันจะควบคุมผ่านแผงตัวนี้หมดเลย หน้าจอตรงนี้หมดจริงๆนะครับกระจกมองข้างรถเนี่ยส่วนใหญ่ บี เอ็ม กับ Benz เนี่ยเขาจะปรับตรงนี้ได้ แต่ Tesla เอาทุกอย่างมาใส่ในจอนะครับ ก็คือปุ่มนี้ โดยที่ว่าเราจะใช้ลูกกลิ้งในการปรับนะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนลงดู เราจะใช้ลูกกลิ้งเลื่อนลงอย่างนี้ กระจกก็จะเลื่อนลง ถ้าเกิดเราอยากจะออกขวา เราก็กดลูกกลิ้งไปทางขวาอย่างนี้ นะครับ ซ้ายอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น ขวา ซ้ายนะครับ มันมีปรับความสว่างกระจกอัตโนมัติด้วย เพราะว่าเวลาเราเจอพี่ Fortuner ไฟหน้าแรงๆเนี่ย มันสาดมาปุ๊บ ตัวกระจกจะปรับแสงให้อัตโนมัติเลย กระจกตัวนี้ด้วย กระจกตัวนี้ด้วย กระจกตัวนั้นด้วย ทุกกระจกเลยนะครับ อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ก็แนะนำนะ หลังจากเราเปิดเสร็จปั๊บเรากดบันทึกด้วยนะ เอียงกระจกมุมมองข้างอัตโนมัติแล้วแต่คนชอบเลยนะอันนี้ เพราะบางคนไม่ชอบให้มันเอียงเวลาถอยจอดรถ บางคนชอบ แต่ของผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้ต้องการทุกครั้งนะ เพราะว่าไม่ได้เจอฟุตบาททุกครั้ง อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่าเอียงกระจก มองข้างเป็นอัตโนมัติเป็นยังไง มาใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ เห็นไหม ใส่เกียร์ตัว P อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบแบบให้มันปรับลง บางคนไม่ชอบให้มันปรับลง แล้วแต่นะครับ มาถึงตัวปรับพวงมาลัย พวงมาลัยก็ปรับง่ายๆเลย เลื่อนขึ้น มันก็ขึ้น เลื่อนลงก็ลง sensitive ด้วยนะ เร็วมากด้วย ออก แล้วแต่นะ เข้า พอชอบตำแหน่งที่อยากได้ก็กดบันทึก จบ ง่ายมาก ง่ายจริงๆ แต่ใช้งานยากตอนช่วงแรกเท่านั้นเองครับ ส่วนนี้มันก็เป็นการบันทึก Dash Cam โหมด Sentry Sentry ก็ตั้งไว้แล้วกันนะครับ ว่าให้เอาไว้นะ แล้วก็ความสว่างหน้าจอก็ตั้งเป็นอัตโนมัติ แนะนำให้ตั้งเป็นอัตโนมัติง่ายสุดนะครับ ก็เหมือน iPad iPhone อ่ะอันนี้ไม่อธิบายลึกนะครับ ไฟหน้า คืออันเนี้ยมันมันมันแตกต่างจากที่ผมไปลองมา บี วาย ดี Atto สาม นะเขาทำ Camp Mode ได้นะ แต่เขาไม่สามารถปิดไฟหน้าได้ คันเนี้ยปิดไฟหน้าได้เลย ก็คือกดสั่งปิดตรงนี้ หรือจะสั่งเปิดไฟหน้าก็ได้ หรือจะอัตโนมัติก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ ตัว control รถตรงนี้จะไม่มีที่ปรับไฟหน้ารถเลย แล้วก็ไม่มีที่ปัดน้ำฝนรถ ที่ปัดน้ำฝนรถมีแค่ตรงนี้ อ่า ที่ปัดน้ำฝนรถมีแค่กด กดลึก จะเป็นการปัด แบบนี้ แต่ถ้ากดเบาๆ มันจะเหมือนชัตเตอร์กล้องเลย ถ้ากดเบาๆ สัมผัสมันก็แค่ปัด แต่ถ้ากดลึกมันจะเป็นการฉีดน้ำออกมาตรงใบที่ปัดน้ำฝนด้วย มาถึงสิ่งที่คนเขาไม่ค่อยชอบกันก็คือเป็นตัวแป้นเหยียบ แป้นเหยียบของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น one pedal ของ Tesla นะ มันเป็น one pedal ก็คือเราเหยียบปุ๊บมันไป พอปล่อยคันเร่งปุ๊บมันดับ ก็คือมันหยุดอ่ะ มันหยุดแบบหยุดเลยอ่ะ ซึ่งคนที่มาใช้งานอ่ะจะไม่ค่อยชอบ ผมแนะนำก่อนละกันสำหรับคนที่ยังปรับตัวไม่ได้ให้เป็นแนะนำเป็นเคลื่อนตัวช้าก่อน พอเวลาเราปล่อยเบรกออกเนี่ยมันจะค่อยๆไหลไปนะครับ เออ อันเนี้ยทำได้มากสุดละทำได้มากกว่านี้ไม่ได้ไม่มีแล้วล่ะ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเทสลามันมันค่อนข้างจะไปทางแบบ left wing ทางรถยนต์ไฟฟ้าเลย มันพยายามจะให้ทุกคนใช้เบรก regen ก็คือเวลาเราถอนเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บ มันเบรกหัวทิ่มเลย อันนี้แก้ไม่ได้นะครับ คือบางคนไปขับแล้วก็บอก เอ้ยทำไมเบรกแบบยกคันเร่งแล้วมันเบรก จริงๆ มันแก้ไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ advance แล้ว คนที่ใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าเทสลามาสักสองสามเดือนแล้วจะชอบชอบโหมดนี้มาก ผมเนี่ยติดโหมดนี้ละ ก็คือพอปล่อยคันเร่งปุ๊บมันเบรกเลย แล้วก็เหยียบคันเร่งมันก็ไปเลย ผมไม่เคยแตะเบรกเลยเทสลายกเว้นตอนเปลี่ยนเกียร์ตอนที่แบบเปลี่ยนเป็นเกียร์ R เกียร์ D อะผมจะมาแตะเบรก แต่ทั่วไปอะถ้าไม่ใช่ emergency brake ผมแทบจะไม่แตะเลย อันนี้ก็แล้วแต่กันคนชอบนะครับโหมดการคันเร่งนะครับ โหมดคันเร่งของรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สาม แล้วก็ Model Y Long Range จะมีอยู่ทั้งหมด สอง โหมดก็คือ Chill กับ Standard นะครับ ถ้าเป็นโหมด Chill ก็จะประหยัดแบตนิดนึง การใช้งานก็จะเป็นโหมด Chill นะครับ โหมด Standard ก็จะกินแบตมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็จะมีสบายมาตรฐานสปอร์ต แล้วแต่คนชอบ อันนี้น้ำหนักพวงมาลัยสามารถเลือกได้เลย อยากจะเอาแบบไหน บางคนอยากจะได้แบบหนักๆก็สปอร์ต ถ้าแบบขับแบบรถเก๋งง่ายๆก็สบาย แต่ผมลองขับสปอร์ตกับสบายดูแล้วแม่งไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอเราก็ใช้งานแบบทั่วไปอ่ะเราก็แบบเด็กไอทีเราก็ใช้ไปเรื่อยมีอะไรก็ใช้ใช้ใช้ไปนะ ประมาณนี้อ่าการชาร์จ การชาร์จเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับสำหรับแบตเตอรี่พวก เอ็น เอ็ม ซี พวก Long Range Performance ตั้งไว้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ เพราะว่ามันจะได้ถนอมแบตคุณหน่อย เขาบอกกันว่ามันถนอมแบตนะ แต่เอาจริงๆ อีลอนก็บอกว่าชาร์จไปเถอะ เพราะว่าเขาทำแบตเตอรี่ buffer ไว้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ละ ก็ชาร์จเต็มร้อยก็ได้ แต่ข้อเสียของการชาร์จเต็มร้อยมันมีนะ ข้อเสียของการชาร์จเต็มร้อยผมบอกในคลิปนี้แล้วกัน มีคนถามบ่อยมากเลยในวิดีโอ Blink Drive ข้อเสียของการชาร์จเต็มร้อยคือเบรก regen จะไม่ทำงาน เวลาคุณออกจากบ้านเนี่ยแล้วคุณคุณขับรถไปอ่ะ regen brake อ่ะมันไม่ทำงาน แล้วมันไปกินผ้าเบรกแทนไง การใช้งานทั่วไปก็มีแค่นี้แหละครับผมก็มีการเปิดพอร์ตชาร์จปิดพอร์ตชาร์จอะไรทั่วไปเนาะไม่ซีเรียสอะไรอ่ะมาในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่ทุกคนลืมกัน ผมไปดูรถคันหนึ่งมานะ ขับมาประมาณ สามพัน กิโลละไม่เคยเปิดโหมดนี้เลย ผมอึ้งเลยแบบ เฮ้ย ใช้รถโดยที่ไม่เปิด autopilot เหรอ มันอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราปิดเนี่ยมันจะหน้าตาอย่างนี้ ถ้าตอนที่เราได้รถมาเลยอ่ะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลย auto steer นะครับ ให้เรากดเปิดทีนึง แล้วเขาจะถามว่าอยากจะใช้ auto steer ไหมอะไรอย่างนี้นะ เราก็กดใช่เท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเกิดคันนี้มันมี enhanced autopilot ก็คือเราซื้อซอฟต์แวร์เพิ่มมานะครับ ขึ้นราคาตรงนี้เลยแล้วกันตัว อี เอ พี นะ แล้วก็จะมีตัว autopilot ให้ คือคุณต้องกดตัว P นะ เพื่อจะเปิดโหมดนี้ คุณคุณจะขับรถอยู่แล้วเปิดไม่ได้นะครับพอกดเปิดปุ๊บเขาก็ถามว่าคุณจะใช้ autopilot จริงเหรอ ก็จะมีตัวหนังสือให้อ่านเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมันเป็นคำเตือนครับว่าเวลาคุณใช้งานอ่ะให้ตามองไปข้างหน้าจับพวงมาลัยเท่านั้นเองอย่าไปประมาทกับการใช้งาน เพราะว่ามันยังเป็นโหมด beta อยู่ยังไม่ใช่โหมดที่ขับรถให้เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็กดใช่เท่านั้นเอง ส่วนโหมด Summon Mode เนี่ยมันต้องมีมือถือเผอิญผมเป็นตัวนี้มันเป็น loaner car เนาะผมมีแค่ card มันไม่สามารถกด Summon Mode ได้จาก card นะฮะมันต้องเป็นมือถือมันจะกด Summon Mode คือเรียกรถมารับได้ ตั้งระบบจอดไร้คนขับ อันนี้ก็คือ Summon Mode นั่นเองนะครับระยะห่างกันชนอะไรพวกนี้ อันนี้ผมไม่ขออธิบายในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยไม่ค่อยซื้อ อี เอ พี กัน ถ้าใครอยากจะให้อธิบายก็พิมพ์ลงมาตรงคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผม อธิบายให้แล้วกันนะครับ ไอ้ป้องกันการออกนอกเลนจราจรอะไรอย่างเงี้ยก็ปิดไปซะ เพราะว่าเสียงเตือนมันรำคาญบางทีมอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าเรานิดนึงแล้วเราต้องหลบซ้ายหลบขวาแล้วมันเตือนอย่างเงี้ยมันก็รำคาญนะ ก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ แล้วแต่คนชอบก็เปิดไปนะครับ เบรกฉุกเฉิน เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติก็คือว่าถ้าเราแบบขับขับอยู่อย่างเงี้ยมีรถมาตัดหน้าเราแล้วเราเบรกไม่ทัน แล้วมันอยู่ในระยะใกล้ชนปุ๊บตัวรถเบรกเองเลย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวจับสิ่งกีดขวางข้างหน้า เสียงเตือน cruise control ตามสภาพจราจร อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้เถอะไม่มีอะไร ผมใช้งานแล้วไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไร ล็อกอ่าตัวนี้ก็เป็นกุญแจรถนะครับ ถ้าคุณมีมือถือมาใช้กับรถคันนี้ก็กดเพิ่มกุญแจ phone key ไปนะครับ ก็คือไปเปิดในแอป Tesla ของคุณ แล้วก็ invite ของแฟนคุณก็ได้ เพื่อนคุณก็ได้ที่จะมาลองรถ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ทำการ synchronize กับ phone phone key ไป เดี๋ยวอันนี้ผมจะไปทำที่ตอนอยู่อเมริกาแล้วกัน เพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมไม่มี มันเป็นเขาให้คีย์การ์ดมา เขาไม่ได้ให้ phone key มานะครับ หน้าจอ หน้าจอตัวนี้มันมันเพิ่งพัฒนามานะจริงๆ ตอนที่ผมขับรุ่นแรกๆเนี่ยมันมีแค่สว่างเฉยๆนะ แต่ตอนนี้มันมี dark mode แล้วสำหรับขับตอนกลางคืน อ่าเท่แค่ไหนเนี่ย เราคิดดูดิตอนกลางคืน ถ้าเกิดเราเปิดอย่างเงี้ยอื้อหือจ้าเหลือเกินเลยแบบมองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้ก็ดี แล้วมีอีกโหมดหนึ่งสำหรับโหมดนี้เขาเรียกว่าโหมดติดฟิล์ม ก็กดทำความสะอาดหน้าจอ เราจะเห็นเลยไหมครับว่ารอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลย เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำความสะอาดหน้าจอยังไง นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนจะติดฟิล์มก็ได้ เป็นโหมดนี้ผมใช้ไว้สำหรับเวลาติดฟิล์มรถนะครับคันนี้ก็ไม่ได้ติดมาให้ ถ้าจะออกโหมดนี้ก็กดค้างทั้งหมด สาม วินาที แค่นั้นเอง การนำทางอันนี้เป็น voice navigate นะครับ มันจะเหมือนกับ Google เลย ก็มีหลีกเลี่ยงค่าผ่านทาง ไม่หลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยฮะ ระบบรักษาความปลอดภัย แนะนำว่าให้เปิด Sentry Mode ทิ้งไว้สำหรับเวลาเราไปจอดรถที่เราไม่รู้จัก อย่างเช่นในห้างนะครับ เวลาคนมาแตะรถเราเดินผ่านกล้องเราเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไปที่ตัว สาม จุดตรงนี้ แล้วก็ไปที่กล้องหน้ารถนะครับ นี่ เห็นไหม มันก็จะเป็นตรงนี้ เมื่อวานก็ได้ เมื่อวานตอนผมไปห้างสามย่านมิตรทาวน์มานะครับ นี่ แล้วเราจะดูดีๆเนี่ย จริงๆมันมีรถผ่านบ่อยมากเลย แต่เราไม่รู้ว่าไอ้คนที่มันมาแตะรถเราหรือเข้าใกล้รถเราตอนไหน ให้เลื่อนไปตรงสีแดง ใกล้ๆสีแดง นี่มีคนข้างๆมาเปิดประตูรถ ชนเราหรือเปล่า ไม่ชนนะครับ รอดไปนะ เนี่ยเราดูได้เลยว่าเขาจะชนหรือไม่ชนเรานะฮะ จริงๆเวลา Sentry Mode ทำงานรถมันจะกระพริบทีหนึ่งนะฮะ อ่ะอย่างตอนนี้ก็ได้ อ่ะมีคนมา คือเราจะรู้ได้เลยเนี่ย คนเดินผ่านแค่นี้เขาก็รู้ละนะครับ โหมดนี้เนี่ยบางทีเขาเรียกว่าโหมดจับกิ๊กนะฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเผลอเอากิ๊กขึ้นรถแล้ว Sentry มาทำงาน เช็ดโดโดนกันหลายบ้านเลยครับที่อเมริกา ก็ระวังกันด้วยนะครับพ่อบ้านใจกล้านะครับ ก็พยายามลบๆด้วยมัน format ได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกวิธี format ทุกคนเลยแล้วกันนะฮะ ไปที่ระบบความปลอดภัยนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมา กดลบคลิปกล้องหน้ารถก็ได้ หรือ format drive ก็ได้ แล้วบอกแม่บ้านว่า อ๋อ ว่าฮาร์ดไดรฟ์มีปัญหาเลยกด format ได้นะครับ อันนี้ผมบอกพ่อบ้านไว้นะฮะ ก็กด format ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด format ไปทุกอย่างจะหายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้แล้วแต่ Sentry จะตั้งยังไงกล้องหน้ารถถ้าเมื่อบีบแตร อันนี้คือเมื่อบีบแตร สมมติว่ารถมันตัดหน้าเราเรากดบีบแตรทีหนึ่งตอนที่เรากดบีบแตรนั่นแหละมัน record เข้ามาในรถ เพื่อเราจะมาดูย้อนหลังได้ก็แล้วแต่คนชอบ ผมตั้งไว้ด้วยกดบีบแตรเพราะว่าเราจะได้ดูได้ อันนี้ดูกล้องสดผ่านมือถือ ถ้าไม่มีคนอยู่ในรถเขาดูเขาดูกล้องสดได้นะ ก็คือเขาก็จะกดเปิดมาแล้วก็ดูกล้องจากมือถือได้เขาเรียกว่า Sentry Live นะครับ Pin to Drive อันนี้ก็น่าน่าสนนะสำหรับเวลาเราไปจอดรถในที่ที่แบบอันตรายแล้วกลัวว่าคนจะมาขโมยสัญญาณรถเราก็กดเปิดรหัส แล้วก็สร้างรหัสขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้ง่ายๆสมมุติว่าเราจะ pin to drive นะครับเอาง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวผมกำลังจะ drive นะเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้น PIN ขึ้นมาโอเคมี PIN ช่องเก็บของด้วยทำไมช่องเก็บของต้องมี PIN ด้วยไอช่องเก็บของตรงเนี้ยเพราะว่าบางทีเราเก็บฮาร์ดไดรฟ์ไว้อะ Sentry Mode มันอยู่ในนี้ฮาร์ดไดรฟ์เราอยู่ในนี้ถ้าเราไม่ใส่ PIN ไว้อะบางคนโจรมันเข้ามาได้แล้วมันมีกุญแจ มันขโมยฮาร์ดไดรฟ์เราไปจบเลยนะโหมดจำกัดความเร็วก็แล้วแต่อันนี้ก็สร้าง PIN ขึ้นมาเพื่อจำกัดความเร็วสำหรับเวลาเอารถให้เพื่อนขับนะครับก็เปิดตรงนี้ได้นะครับถุงลมนิรภัยมีเปิดปิดด้วยเหรอเออเพิ่งรู้นะเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ละกันอ่ะโหมดโจ อันนี้โหมดโจเนี่ยมันดียังไงก็คือว่าเวลาเราใช้งานรถเนี่ยเสียงภายในรถจะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะลดลงโหมดนี้มันมีความสำคัญกับรถเพราะว่าตัวโหมดโจเนี่ยคนชื่อโจอ่ะไป complain กับอีลอนว่าเอ้ยเสียงมันดังไปนะเวลาเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยเห็นปะเบานะเดี๋ยวผมลองปิดเขาเรียกว่าโจมันไป complain ว่าประมาณว่าลูกฉันอ่ะตื่นตลอดเลยเพราะมันมีเสียงอะไรพวกเนี้ยเบาหน่อยได้ไหมมันก็เลยสร้างขึ้นมาโหมดนึงว่าชื่อโหมดโจนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันสุดท้ายแล้วกันผมแถมแล้วกันผมพยายามพยายามจะเร่งรัดแล้วนะให้มันเสร็จเร็วๆนะฮะอีกอันนึงก็คืออัปเดตรถถ้าเกิดมันมีไอคอนสีส้มอย่างเงี้ยคุณต้องอัปเดตรถนะแล้วคุณจะอัปเดตยังไงอ่ะคุณก็ต้องต่อ Wi-Fi คุณจะต่อ Wi-Fi ยังไงอ่ะคุณก็แตะที่ตัว แอล ที อี ตรงนี้แล้วก็มันจะมี Wi-Fi ที่บ้านคุณคุณก็เชื่อมต่อได้ห้ามเชื่อมต่อ Wi-Fi สาธารณะนะมันเชื่อมต่อไม่ได้อย่างเช่นพวกที่มันมีเว็บ Authenticate อ่ะมันมันเชื่อมไม่ได้มันต้องเป็น Wi-Fi แบบนี้เท่านั้นนะซอฟต์แวร์อัปเดตซอฟต์แวร์อัปเดตเรากดตรงนี้ก่อนเราต้องต่อ Wi-Fi ก่อนนะแล้วเราเลื่อนมาตรงนี้เลื่อนมาตรงกดซอฟต์แวร์แล้วเราเลื่อนมาข้างล่างมันจะมีรายละเอียดซอฟต์แวร์ให้แล้วเขาบอกให้เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเดี๋ยวมันจะโหลดเองนะครับซอฟต์แวร์อัปเดตคันนี้มาทุกๆหกเดือนนะครับอย่างต่ำดังนั้นนะแนะนำให้ต่อ Wi-Fi ที่บ้านไว้เวลามันมามันก็อัปเดตเลยแล้วก็ตั้ง schedule อัปเดตประมาณเที่ยงคืนแหละเพราะว่าเป็นเวลาที่เรานอนกันละนะก็ตอนช่วงช่วงเวลาที่เราไม่ใช้รถอะเราก็อัปเดตไปบลูทูธรถอ่ะบลูทูธรถก็เชื่อมต่อง่ายๆก็คือคุณจะเชื่อมต่อบลูทูธของมือถือกับรถอ่ะให้มาตรงที่หน้าจอรถตรงนี้นะแล้วก็ไปที่บลูทูธบางคนหากันเป็นวันเลยผมก็ทำวิดีโอให้ดูตรงนี้เลยนะเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ตรงนี้แล้วก็กดเริ่มต้นค้นหาแค่นั้นเองอันนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเครื่องใหม่ได้ละบนรถนะครับโอเคครับก็จบแล้วครับกับการรีวิวการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สาม แบบคร่าวๆคันนี้ใช้เอ่อคุณสามารถเอาคู่มือนี้ไปใช้กับ Model Y ด้วยด้วยนะบอกไว้ก่อนประมาณนี้ครับ